สวัสดีซุมเจ้าดาวดักพ้อกันอีกแล้วกับช่อง Eat and L เด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากิน อาหารพื้นบ้านอีกแล้วค่ะ ฤดูนี้ต้องให้ยกให้เขาเด้อค่ะ นี่ หน่อไม้จ้า ซุบหน่อไม้บ้านเฮาจ้า ซุบหน่อไม้ใส่น้ำยานางอ้วนลั่ว กินกับนี่พี่น้องจ๋า ผักกาดหญ้า แล้วกะผักคาวตอง อยู่บ้านเอิ้นผักคาทองนะพี่น้อง มามามาจ้า เว้าหลายอย่าห่าง หิวข้าว คำโอโอคือเก่าพี่น้อง ปั้นเข้าไป อู้ พี่ ผักกาดหญ้า หอมคัก แซ่บแฮงพี่น้อง อุ้ย คุยคำใหญ่ๆ สามสี่คำอิ่มเลย ผักคาทอง ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่า มันเหม็น มันกลิ่นคาว ผู้มักก็ว่าหอมพี่น้อง จะแซ่บ มันจะออกส้มๆ อันนี้ก็รสส้มคือกันจ้ะพี่น้อง รสจะออกส้มๆ แต่ว่ากินต้องระวังเด้อ แต่ว่าแซ่บ มันสิหอม มีกลิ่นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลย หากินได้แต่ยามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดหญ้า กินฮอดบ้านเด้ มาจ้ะ ข้าวหลาม ปั้นข้าวแน่นๆ พี่น้อง ปั้นกับข้าวใหญ่ๆ ปั้นบ่แน่นมันสิใหญ่ อุ้ย ซุบหน่อไม้บ้านเฮา หน่อไม้สด น้องกับแก ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ